ขึ้นหนีลมผ่านตอง ตีตองยิ้วงา ดังเบื้องดาวอยู่ใต้ฟ้ามันใสจ้าหงเฮือง คิดเห็นดี นับแต่มือเกิดเรื่องโตเถียงดากับสาวเราได้นำมาเฮือนห่วมทำงานบ้าน ป่านสาวน้ำมาเยยแนวโตเคยให้ดา ยามกินน้ำกินท่าคืนเข้าป่าบ่หอดทองสาวค่อยจ้องเหตุใส่โต สายไหมยืนอ้าวโอคนิ่งเลืองความฝันซื้อว่าสาวดวงจันทร์เป็นคู่กันในฝันอาย แล้วก็มีชายเพื่อนหมอไม่ไทยผู้เป็นเซียวเขามาเกี่ยวยื้อแย่งปานพุ่มแสงแต่งกล สาวผู้เป็นเหตุต้นปานเทพแตงแปงสอนขนตางอนผิวขาวดังสาวชาวฟ้า ย่างเขามาหาอายกายใหม่ไทยผู้เป็นเซียวบอกคำเดียวสั่นๆว่าเฮานั้นเป็นคู่กัน ส่วนหมอไหมเซียวนั่นกับเฝ้าย่างเขามาหาญาติเอาสาวเทพาไปจากฉันคนเถื่อน ฝันแล้วเลื้อนล่างใดสาวผู้เป็นดวงใจสร้างเป็นได้นอสาวลอย หัวใจไม่คิดคอย ทั้งโตคอย สร้างเกี่ยวฝันเดนอ เอยเดนอนี่ บุญหลายเอ้ยเฮากะจ้าว่าเป็นจังได ตั้งแต่เอาอีลอยมาเหตุการณ์เหตุงานดูเฮือนอยู่ซ่านน้ำนี่เฮากินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับฝันเห็นตาธิดานั่งป่าฝันบ้าๆบอๆสิเด้บุญหลาย
เอา นางฟ้าที่ตัววานั่น บ่แม่นอีลอยนะบ่เพื่อน
โอ้ยบุญหลายโตก็อย่าบอกไปทั่วไปทีบหลายอีลอยเต้าเห็นหน้าซื่อๆเฮาก็กินข้าวบ่ลงอยู่
เอาตัวเคยได้ยินบ่เนื้อคู่กันนั่นไหมฝันฝันที่เป็นจริงนั่นไหมเพื่อน
เศร้าเศร้าเศร้าบุญหลาย ตัวจะมาหาว่าทั่วทิพย์ทั่วแดนปานนั้น
สายไหม ไอายสายไหมนอนหรือยังเนาะ
บ่ทันนอนดอกจ้า
เอา เบื้องหน้าเจ้าของเนี่ยมันไอายสายไหมอยู่ตี
เอา เบิ้งสนะเบิ้ง
ไอายสายไหม เด็กแล้วคือท่านเดนอน
บอกบุญหลายเนี่ยแล้วมันมาส่วนไอ้เบานี่ ไอ้เบาเรื่องอีลอยนี่มันไกมามาอีลอยเนี่ยเป็นเทพธิดานางฟ้าที่ไอ้ฝันอยู่สันเด้
ไอ้สายไหมเป็นหยังคืออยากแต่น้ำเอลอยคักเท กะบ่แม่นเจ้านั่นบ่ไปเอาเล่ามาตามคำสั่งอีแม่นั่นให้เล่าไม่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกคัดหนีคัดดอกเล่า
นั่น บ่แม่นลาวันตีเนาะวางแผนเอาอีลอยมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำนี่เฮ็ดให้กินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับอยู่นี่
เอาสิไปเป็นล่าวันได้จังใดนอล่าวันก็บอกอยู่ว่าเป็นอีแม่
บ่แม่นดอก
เอาเศร้าเศร้าเศร้า มาเว้าเรื่องของเฮาดีกว่า มื้อนี้นั้นลาวันจักเป็นจังใดดอกเด็กๆลงมา มันเป็นใจวีใจว่อน มันเป็นหำฮ้อนหำให้คันบ่ได้บอกก็ไปสายไหมมื้อนี้ลาวันคือสินอนบ่หลับ
ลาวันมีอย่างสิบอกกับไอ้ลองไว้ไอ้ฟังเบิ่งดู
ลาวันก็อยากบอกความในใจลาวันล่ะได้มาถามอ้ายจังหน่อยก็มีแห้ง
แม่นอยู่บ่
ลาวันก็ยังฮู้ว่าตั้งแต่อ้ายสายไหมมาเฮ็ดงานอยู่เฮือนลาวันนี่อ้ายสายไหมมีความสุขอยู่บ่ เป็นจังใดน้ออายสายไหมใช้แต่มา อยู่
แต่อยู่ไปสิ
ลาวันนางอยากหูมาถามสู่ให้ซื่นใจ นางหากอยู่ไกลอายแต่ใกล้พี่ก็คือไกล แม่บ่เห็นใจฉันเพิ่นกีดกันขวางกัน สักดีนาเฮานั้นบ่สำคัญดอกฉันว่า ถึกในใจในตาแต่อายมาอยู่ยังแต่ข้าวคังพออยู่นำบ่ท่านถามอายซ้ำว่าอายทุกข์หรือสุข แต่หากทั้งโตฉันทั้งหัวใจเป็นทุกข์ย่านพี่ใหม่บ่ใยเยือ
อย่าบางสั่นทอ
ลาวันนาง เปรียบคือเท่าคือใหม่ขอวอนใจให้นม กิ่ง หากบ่ลิงลำจอง ลาวันน้องสิเหี่ยวตาย เออ เออ พี่เออ ไอสายไหม ลาวันก็คิดมาคิดหักอายมาแต่โดนแล้วละอาย
แม่นอีหลีอยู่บ่
แต่ว่าลาวันก็บ่กล้าเปิดเผยใจไปจักเทือ คันลาวันเว้ามาแบบนี้แล้ว ไอายสายไหมคือสิบ่ว่าลาวันหนาด้านดอกเนาะ
โอ้ยไอ้บ่ว่าดอกคันลาวันมักอายนั่นอันนั้นอายก็บ่ปฏิเสธ แต่ว่าอายมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งสิขอลาวันสิได้บ่
ขออีหยังก็ได้เบิดเลย
ให้ลาวันน่ะไปจัดการอีลอยกษัตริย์อายบ่ยอมแน่นอนเอา
เอา ไอ้สายไหม ไอ้เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้คือเป็นอย่างน้ำเยลอยคักแท้เราก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคัดดอกเล่าหันเด
กะสร้าง ลาวันต้องไปจัดการให้ไอ้กษัตริย์อายบ่ยอมอีหลีแล้วเอา
ถ้าจังสันล่าว่าสิไปฝ่าวบอกยายลอยเราเก็บของเมื่อดอกเงินอีหยังล่าวันก็บ่เอาแล้วให้เล่าฝ่าวกลับขึ้นไป แต่ว่าล่าวันก็มีขอแม่คือกันได้ไอ้สายไหม
ลาวันมีขอแม่อีหยัง
ไอ้สายไหมนี่ต้องฮักต้องมักล่าวันผู้เดียวเท่านั้น
โอ้ยลาวันเอ้ยเรื่องนั้นบ่มีปัญหาอย่างแน่นอนแต่ว่ามื้อนี้นั้น คันสิว่ามื้อนี้ไอ้กะฮักลาวันลาวันกะฮักไอ้
จ้า
กะสันมื้อนี้ลาวันกะไปแต่งบ่หลับบ่นอนแล้วไอ้สินำกลลาวันไปเด้อ
แต่งบ่หลับบ่นอน แต่งบ่หลับบ่นอนเฮ็ดอีหยังไอ
เอ้าเฮ็ดหยังอีซั่นน่ะเนาะคนฮักกันเขาเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เฮ็ดอีหยังแม่
<laughs> ลาวันก็ได้เนาะ
หนูบ่รู้จักเนาะ
เอาเป็นบางเถอะละลาวันแต่ว่าก่อนลาวันสิไปนั้นไอ้เขาหอมมาจำก่อนได้บ่
อุ้ย
จักหน่อยนึง
มึง มันบ่ได้ดอกหาเทียอีเมียกับเอื่อยลงมาแล้วก็สิมาหายล่าวันอีก
ตอนนี้อยู่เฮือนอยู่สั้นเมียวอยู่สองคนลาวันบ่ต้องห่วงดอก
เอา
เนาะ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 ลาวันเนาะ มามา
<coughs> โอ้ยแม่นแล้วเราไปเนาะคุณนาย
เอา
เด็กเดินเที่ยงคืนแล้วนี่คือบ่หาเมื่อรับมานอน
โอ้ย เห็นบอกว่ามันกำลังสิถือกมันกำลังเข่าได้เข่าเข็มนั่นน่ะ
นี่ไปหาเมื่อรับมานอนไปไหม
เฮ้ย เอาจังสันละไอ้สายไหมถ้าจังสันลาวันไปก่อนเด้อ
เสียงผู้ใดคุยกัน เฮียนเนาะ
แล้วมันไปซาไอ้น้ำกลนไป
นอนก็บ่หลับ